พาหุงสหสมพิเนมิตสาวุทานตังครีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิโยชิตสาภรติงโคลัมปนาลวกมาขมทาทยาคัง ขันติสุทานตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิเลงคชวลังอติมาตโพตังทาวาคิจากกมสเนวสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานกาธมุทลังอิวคาพินิยา จินจายทุทวจนางชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนางอติอันทโพตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิเทงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทธิพุชเคนะสุทาทหาทังรามอังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาทั โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิ โมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
บท มหาการุณิโกนาโถ
มหาการุณิโกนาโถ หิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพา ปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเร สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเร อปราชิตปาลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจา สุยิทังพรหมจาริสุ ปทาขินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินางปทาขินางมโนกรรมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานา ลพันตเทปทาขิเน